สวัสดีครับ นินจาครับ นายอภิสิทธิ์อุตสาดีครับ เป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์สาขาวิชาการจัดการธุรกิจท่องเที่ยว แล้วก็ตอนนี้รับตำแหน่งเป็นเยาวชนต้นแบบเก่งและดี TO BE NUMBER ONE IDOL รุ่นที่ 10 ระดับประเทศครับ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 2 ครับผม
ตามเสด็จพระองค์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็ตามเสด็จพระองค์ท่านเรื่อยๆครับในงานที่ท่านต้องไปเปิดศูนย์ชมรม TO BE NUMBER ONE ในจังหวัด
ทั่วประเทศไทย
ใช่ครับ
ค่ะแล้วจะมีอะไรบอกเยาวชนไทยว่าโครงการ To be Number One เกี่ยวข้องกับอะไรและอยากจะ ให้เยาวชน มีเราเป็นต้นแบบยังไงแล้วก็อยากให้เยาวชนไทยต่อยอดโดยคนสุรินทร์ได้เหมือนน้องนินจาเป็นคนต่อไป
ครับก็สำหรับโครงการ To be Number One นะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ทำให้เยาวชนทุกคนห่างไกลจากยาเสพติดแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับเป็นโครงการที่ทำให้เด็กมีเวทีที่จะแสดงความสามารถในสิ่งที่ตัวเองรักครับผมจากยาเสพติดครับอะไรที่มันไม่ดีเราก็ห่างจากมันออกไปแล้วก็ไปใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สำหรับใครที่มองว่านินจาเป็นไอดอลนินจาอยากจะบอกทุกคนว่านินจาไม่อยากให้มองว่านินจาแบบเป็นต้นแบบของทุกคนแต่ว่านินจาอยากให้มองว่านินจาเป็นบันไดขั้นเล็กๆที่จะส่งทุกคนให้ขึ้นไปอยู่สูงกว่าในที่นินจาอยู่นินจาอยากให้ทุกๆคนดีขึ้น และ ถ้านินจาเป็นได้ทุกคนก็เป็นได้เช่นกันครับ
แล้วนินจาแบ่งเวลายังไงช่วงที่ได้ก่อนเข้าประกวดเขาจะได้ มีต้นแบบว่าเขาสามารถมีความสามารถอะไรในการเข้าโครงการเพราะมันต้องอยู่ในบ้านตลอด5 สัปดาห์ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
ต้องซ้อมยังไงต้องมีอะไรเขาก็จะได้เริ่มต้นในการ เป็นเหมือนน้องนินจา
ครับก็สำหรับที่ผมไปอยู่ในบ้าน To Be มาก็สิ่งแรกเลยที่ต้องเตรียมคือใจครับเราต้องเตรียมใจให้พร้อมแล้วก็ส่วนเรื่องของความรู้ต่างๆเนี่ยผมว่าไปกอบโกยเอาในบ้านดีกว่า
อ่า
เพราะว่าเราจะได้ความรู้
หมายว่าก่อนที่จะได้เข้ามาและเข้ารอบอ่ะ
อ๋อก่อน
ที่จะได้คัดเลือกจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เข้ามา ผมก็ใช้ชีวิตปกติเลยครับก็แบบอยู่บ้านช่วยพ่อกับแม่ทำงานบ้านแบบเล่นเล่นกีตาร์
อ๋อ อ๋อเล่นกีตาร์เป็น
ใช่ครับก็เล่นกีตาร์แล้วก็
ใครเห็นแวว
ครับเล่นกีตาร์ร้องเพลง
มีคนเห็นแววใช่ไหม
ครับ
คุณครูท่านไหนเห็นแววแล้วก็ส่งประกวด
อาจารย์ซอฟครับผม
อ๋อโอเคโอเคแล้วตอนนี้จะขอบคุณใครบ้างคะ
ก็อยากจะ
ที่ประสบความสำเร็จวันนี้
อันดับแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆที่ทำให้ผมได้เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้แล้วก็ได้มีทุกวันนี้แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านไกรสรกองฉลาก
ค่ะ
ท่านนายแพทย์สสจท่านรองนายแพทย์ ท่านนายอำเภอสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็ทุกๆคนที่ผมไม่ได้กล่าวถึง
ผอด้วย
ใช่ครับทุกๆคนครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะวิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทช่อง